ที่เห็นอยู่นี่เป็นเสาถนนมอเตอร์เวย์นะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะ นี่ก็เป็นรถขนส่งสินค้านะคะ น่าจะเป็นรถขนส่งสินค้านะคะ ก็น่าจะเป็นรถหนักอยู่นะคะ ค่อยๆขึ้นมานะคะ นั่นแหละค่ะ ก็ดูก็ชมกันนะคะ นู่นค่ะ ตรงนั้นสะพานลอยตรงนั้นจะเป็นสะพานลอยที่รถมอเตอร์ไซค์ข้ามได้นะคะ ขึ้นลงได้นะคะ ตรงนั้นจะเป็นทางเลียบ เวลาขึ้นน่ะ มันจะเป็นทางเลียบนะคะ ตรงนั้นนะคะ นั่นแหละค่ะ อันนี้นี่ค่ะ ดูรถนะคะ จุดที่ตรียืนอยู่นี้จะเป็นสะพานลอยนะคะ จะเป็นทางขึ้นเนินนะคะ เนินหรือว่าเนินเขานะคะ ดูเหมือนจะไม่ชันนะคะ แต่ว่าก็ชันเอาเรื่องอยู่นะคะ ก็เป็นเนินเขาที่สูง เป็นเนินเขาที่สูงและก็ไกลมากเลยนะคะ นั่นก็รถขนส่งสินค้านะคะ รถขนส่งสินค้าจะเป็นรถหนักนี่เขาจะค่อยขึ้นนะคะ ขึ้นไม่เร็วนะคะ สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านตรีสาวลาว สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ก็วันนี้ตรีก็ยังอยู่ที่อำเภอสีคิ้วนะคะ อยู่ที่อำเภอสีคิ้ว นครราชสีมา หรือว่าจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือจังหวัดโคราชนะคะ ตอนนี้ก็มุ่งหน้าไปสู่อำเภอปากช่องเหมือนเดิมนะคะ ยังไม่ถึงอำเภอปากช่องนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านยังอยู่ที่อำเภอสีคิ้วนะคะ ต่อหน้าไปนี่ก็จะเป็นทางด่วนนะคะ ตรงหน้าไปจะเป็นทางด่วน หรือว่าถนนมอเตอร์เวย์นู้นนะคะ เห็นไกลๆนู้นนะคะ น่าจะเป็นถนนมอเตอร์เวย์นะคะ หรือว่าทางด่วนนั่นแหละค่ะ พูดถึงทางด่วนนี่ก่อนเราจะขึ้นก็ต้องได้เสียตังค์นะคะ ขึ้นได้เฉพาะรถเก๋ง รถปิกอัพ รถตู้ประมาณนี้นะคะ ส่วนรถใหญ่ รถ 6 ล้อ 18 ล้อ รถมอเตอร์ไซค์ รถจักรยานเนี่ย คนเดินก็ไม่ได้นะคะ รถอยู่ข้างบน เพราะว่าเพิ่นจะมีป้ายบอกเลยนะคะ เพิ่นจะมีป้ายก่อนจะถึงถนนมอเตอร์เวย์นะคะ เพิ่นจะมีป้ายบักใหญ่เลยนะคะ ติดไว้ว่าห้าม ห้าม ห้ามนะคะ นั่นแหละค่ะ มันจะติดไว้ก็ไม่สามารถที่จะขึ้นได้นะคะ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งขึ้น ได้ยินส่วนมากเพิ่นว่าจะขึ้นทางด่วนจะต้องได้เสียตังค์ใช่ไหมคะ แต่ตรีไม่รู้ว่าต้องเสียเท่าไหร่นะคะ ก็แล้วแต่ระยะทางหรือเปล่านะคะ ถนนมอเตอร์เวย์ หรือว่าเพิ่นขึ้นไปแล้วต้องเสียแบบไหน แล้วแต่ระยะทางอยู่ ลงใกล้ลงไกลหรือเปล่า หรือว่าถนนมอเตอร์เวย์นี่มีระยะทางแบบไหนนะคะ ตรีก็ยังไม่รู้นะ ยังจะต้องศึกษาดูนะคะ ว่ามอเตอร์เวย์จุดหมายปลายทางที่สามารถลงได้คือลงได้แค่เส้นทางเดียวคือไปถึงลพบุรีเลยหรือเปล่า หรือว่า มีจุดลงที่ปากช่องหรือเปล่านี่ อันนี้ตีก็ยังไม่ได้ศึกษาดูนะคะ เพราะว่าไม่เคยขึ้นไปเลยนะคะ เคยขึ้นครั้งหนึ่งอยู่ที่กรุงเทพนะคะ เคยขึ้นครั้งหนึ่งอยู่ที่กรุงเทพ เพราะว่าครั้งแรกก็ไม่รู้ด้วยว่าขึ้นยังไงนะคะ ตอนที่ขึ้นตีก็นอนหลับนะคะ ตีก็นอนหลับ พอไปนำรถญาติพี่น้องเนาะ เนี่ยเพิ่นจะเขียนป้ายบอกเลยนะคะ ไปนำรถญาติพี่น้อง ทีนี้เพิ่นก็ ตีก็เมารถด้วยนะคะ ถ้าตีนั่งประมาณนั่งรถเก๋งรถปิกอัพอะไรว่ารถตู้รถทัวร์อะไรเงี้ย ตีเป็นคนเมารถนะคะ หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรเนาะ นั่นแหละค่ะ แล้วก็ต้องกินยาแก้วิน แก้วินแก้เมานั่นแหละค่ะ ใส่ หลังจากนี้กินแล้วก็หลับ หลับอย่างเดียวนะคะ หลับอย่างเดียว <laughs> ก็เลยว่าไม่รู้เรื่องอะไรนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็เดี๋ยวถึงจุดนี้เดี๋ยวตีจะจอดตรงสะพานนะคะ จอดตรงสะพาน ถ่ายวิวแถวๆนี้ แล้วก็ถ่ายความสวยงาม แล้วก็ความยิ่งใหญ่อลังการของถนนมอเตอร์เวย์นะคะ เป็นถนนที่ใหญ่มาก ตั้งตีอยู่ เคยขึ้นแต่ไม่เคยเห็นข้างใต้นี่เลยนะคะ ไม่เคยเห็นข้างใต้นี้ นี่เป็นครั้งแรกที่ตีได้เห็นนะคะ ว่าข้างใต้ถนนมอเตอร์เวย์เป็นแบบนี้นะคะ ครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ ที่เห็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าตั้งแต่ที่ตีถ่ายทำมาตียังไม่เคยเห็นนะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกเลย เพราะว่ามาถ่ายเอาใต้ถนนมอเตอร์เวย์นี่บรรยากาศ ไม่ว่าถนนธรรมดาที่เลาะเลียบตามถนนมอเตอร์เวย์นี้ก็สวยงามไม่แพ้กันเลยนะคะ เดี๋ยวตีจะพาขึ้นถึงสะพานลอยกันนะคะ ไปถ่ายทำอยู่ข้างบนกันนะคะ ดูแต่เสาถนนก็แล้วกันนะคะ เสาถนนหรือว่าถ้าไม่บอกว่าเป็นถนนมอเตอร์เวย์หรือว่าถนนลอยฟ้า เพิ่นเรียกว่าถนนทางด่วนนะคะ เส้นทางด่วนนะคะ ตีจะคิดว่าเป็นเสาสะพานนะคะ เสาสะพาน เสาสะพานที่ โอ้โห เสาสะพานลอยที่ใหญ่ที่สุดเลยนะคะ ถ้าจะให้พูดนะคะ ถ้าไม่บอกว่าเป็นถนนนะคะ นั่นแหละค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ยิ่งใหญ่มากๆ เสามีแต่เสาใหญ่ๆงามๆ ตั้งเรียงกัน เป็นสายทางไปจนสุดสายตาเลยนะคะ หรือว่าจะถึงจนถึงกรุงเทพเลยหรือเปล่า ตีก็ไม่แน่ใจนะคะ นะคะ ถนนสวยมากๆเลยนะคะ ถนนนะคะ ดูนะคะ ถนนนะคะ อันนี้เลนนี้น่าจะเป็นเลนรถใหญ่วิ่งนะคะ เลน มันมี ถนนนี้จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เลนนะคะ ใช่ไหมคะ สี่เลนเนี่ยค่ะ เลนนี้น่าจะเป็นรถใหญ่วิ่งเนี่ยค่ะ เลนที่สองนับจากซ้ายมือมานะคะ น่าจะเป็นรถใหญ่วิ่งนะคะ รถหนัก ประเภทรถหนักอย่างเงี้ย เพราะว่าทางตรงนี้ ทางตรงนี้จะเป็นทางที่ว่าเป็น นั่นนิดนึงนะคะ เป็นขลุกขลิกนิดนึง เพราะว่าเป็นเพราะรถใหญ่วิ่งเยอะหรือเปล่านะคะ ตรงนี้ แต่ว่าการเดินทางก็สะดวกสบายนะคะ แต่ละเส้นนี่ค่ะ เส้นโน้นก็น่าจะประมาณสี่เลนนะคะ เนี่ยค่ะ จะมีรถใหญ่วิ่งแบบนี้ค่ะ มีรถบรรทุกเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ โอ้โห คันนี้ใหญ่มากเลยนะคะ รถคันนี้เนี่ยค่ะ ส่วนมากจะมีแต่รถบรรทุกแบบนี้เลยนะคะ รถ 18 ล้อหรือเปล่าคะ เพิ่นเรียกว่าน่าจะเป็นรถ 18 ล้อนะคะ มีแต่รถคันใหญ่ๆ วิ่ง โอ้โห วิ่งกันเจ้ากระวันเลยนะคะ ส่วนเส้นทางนี้นี่จะมาจากโคราชนะคะ จากมาโคราชมาที่อำเภอสีคิ้วนี่นะคะ ก็ไปถึงปากช่อง ลพบุรีนะคะ แล้วก็เข้ากรุงเทพนะคะ ส่วนสายนี้จะมาจากโคราชนะคะ ส่วนอีกฟากหนึ่งจะไปสู่ปากช่องนะคะ อันนั้นก็จะเป็นสะพานลอยที่ใช้สำหรับรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นนะคะ สะพานลอยตัวนั้นรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นได้นะคะ รถมอเตอร์ไซค์ขึ้นได้ <laughs> ตีก็งงๆ อยู่นะคะ เพราะว่าทีแรกก็นึกว่าเป็นสะพานลอยใช้สำหรับคนเดินนะคะ แต่มันไม่ใช่ มันเป็นสะพานลอยที่สามารถทำให้รถมอเตอร์ไซค์วิ่งข้ามได้นะคะ นั่นแหละค่ะ ตีก็เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกเลยนะคะ แต่อันสะพานลอยนี้นะคะ ตีก็เป็นงงๆ อยู่เหมือนกันนะคะ งงๆ อยู่ อ้าว ทำไมรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นได้นะคะ ทีแรกตีก็เข้าใจแค่ว่าสะพานลอยนี้ใช้เฉพาะคนข้าม เดินข้ามไปข้ามมาเพื่อปลอดภัยในการข้ามถนนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นรถพ่วงนะคะ จะขึ้นเขาอย่างนี้ก็ต้องขับช้านิดนึงนะคะ จะเห็นรถจักรยาน <laughs> โทษทีค่ะ รถมอเตอร์ไซค์นะคะ วิ่งข้ามนะคะ ก็สร้างความสะดวกสบายนะคะ ก็คือปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน แล้วก็ใช้สำหรับที่เราหาที่ข้ามไม่ โอกาสที่จะข้ามทางนี้ยากมากเลยนะคะ เพราะว่ารถสายนี้รถเยอะมากนะคะ รถเยอะมากเนี่ยค่ะ อันนี้รถเป็นรถน้ำมันนะคะ รถจะวิ่งติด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 กันนะคะ ขนาดยังไม่ถึงกรุงเทพเลยนะคะเนี่ย ขนาดยังไม่ถึงกรุงเทพ ถ้าถึงกรุงเทพนี้ตีว่าน่าจะ โอ้โห ไม่มีโอกาสว่าจะได้เห็นตรงไหนเลยนะคะ เพิ่นว่าอยู่กรุงเทพนี้รถติดมากนะคะ รถเยอะนะคะ แล้วก็น่าจะเยอะนะคะ เพราะว่ารถขนส่งสินค้าจากทั่วทุกสารทิศนะคะ ก็น่าจะไปรวมอยู่ที่กรุงเทพนะคะ หรือว่าจากไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้ ก็น่าจะผ่านตัวกรุงเทพทั้งนั้น แล้วก็จะทำให้รถอาจจะเยอะ เพราะว่าเป็นศูนย์รวมของตัวเมืองนะคะ ดูแต่ว่าเสานะคะ ดูเสา เสาสะพาน โอ้ โทษที เสาทางด่วนนะคะ โอ้โห ดูนะคะ ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากๆ เลยนะคะ ดูข้างบนนะคะ ดูข้างบน ดูข้างบนแผ่นปูนก็ว่าอะไร ดูการก่อสร้างของเพิ่นนี่ โอ้โห บอกได้เลยว่าสุดยอด สุดยอดจริงๆ สุดยอดมากๆ เลยนะคะ สวยงามแล้วก็แน่นหนามากๆเลยนะคะ นะคะ ถนนนะคะ ถนนแต่ละเส้นแต่ละเลนนะคะ มัน โอ้ มีแต่ความสวยงาม นี่ถนนอยู่ข้างๆ นี้ ข้างนี้ก็หนึ่ง สอง สาม สี่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ ข้างนั้นมีห้า ข้างนี้มีสี่ ถนนมีเก้าเลน ถนนแปดเลนนะคะ ถนนนี้น่าจะเป็นถนนแปดเลนนะคะ ดูแต่ว่าเสาไฟก็แล้วกันนะคะ เสาไฟนี่จะส่องสว่างเป็นระยะทาง เวลาเดินทางยามกลางคืนก็ไม่ต้องกลัวว่าจะมืดอย่างเงี้ย ไม่เลยนะคะ การเดินทางของอยู่ที่ถนนเมืองไทยในการตอนกลางคืนนี่ บอกได้เลยว่าไม่ต้องกลัวว่าจะมืดนะคะ สว่างแทบสุดปลายทางเลยนะคะ เต็มทีอยู่แถว อย่างตอนที่ตีพาไปเนี่ยขึ้นเขานะคะ ขึ้นเขาหนองบัวตอนนั้น โอ้โห คิดว่าจะมืดนะคะ ไม่มืด ยิ่งสว่างสวยงามมากๆเลยนะคะ เพราะว่าติดไฟส่องสว่างไปจนเรียนถนนตามถนนลายทางไปตลอดเลยนะคะ อันนี้ยังอยู่ที่อำเภอสีคิ้วนะคะ ทุกคน ยังอยู่ที่อำเภอสีคิ้วนะ ยังไม่ถึงที่ไหนเลยนะคะ ตียังอยู่ที่อำเภอสีคิ้ว ก็ทริปต่อไปก็น่าจะเป็นไปถึงอำเภอปากช่องนะคะ ประมาณนี้นะคะ <laughs> เพราะว่าตีเห็นจุดไหนสวยงาม ตีก็จะจอดถ่ายเก็บกำบรรยากาศ เก็บวิว เก็บความงามมาฝากพี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ อันนั้นจะตีว่าก็อ่านไม่ออกหรอกนะคะ ก็พี่ๆเพื่อนๆก็อ่านกันเอานะคะ ก็ถ้าตีพูดอะไรผิดไปหรือว่าว่าอะไรผิดไป การใช้ศัพท์ภาษาอาจจะผิดเพี้ยน หรือว่าการนำเสนออาจจะไม่ถูกต้องทั้งหมด ตีก็กราบขอโทษขออภัยนะคะ แล้วก็การใช้ศัพท์ภาษาอาจจะมีทั้งภาษาไทย ภาษาลาวผสมปนเปกัน หรือว่าอาจทำให้การใช้ศัพท์ภาษาผิดเพี้ยนไป หรือว่าใช้แบบไม่ถูกต้อง ก็สามารถให้คำแนะนำหรือว่าให้คอมเมนต์มาทางใต้คลิปให้ตีได้เลยนะคะ อันไหนที่ตีสามารถดัดแปลงแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้ ตีก็จะเปลี่ยนจะแปลงให้นะคะ ก็กราบขอบพระคุณนะคะ กราบขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมตีมาโดยตลอด โอ้โห อันนั้นสามคันเรียงกันเลยนะคะ มีแต่รถพ่วงละทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้ขามาจากกรุงเทพนะคะ ตัวนี้ขาจะมาจากกรุงเทพลพบุรีนะคะ มาที่น่าจะส่วนมากจะน่าจะรถส่วนมากก็จะน่าไปถึงอะไรนะ เพื่อนว่านครราชสีมาหรือว่าโคราชนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับคำแนะนำที่ว่าที่ตีเคยถามไปแล้วว่านครราชสีมากับโคราช คือมีความหมายแบบไง เป็นความหมายอันเดียวกันหรือเปล่า ก็ได้คำแนะนำจากพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมาหลายคนนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ก็ที่สามารถที่ให้คำแนะนำนะคะ แล้วก็ แก้ไขข้อข้องใจของตรีได้ ก็ทำให้ตรีได้รู้จักคำว่านครราชสีมาหรือว่าโคราชเป็นอันเดียวกันนะคะ แต่ว่าต่างแต่ชื่อหลายๆ คนที่ชอบเรียกขานนามนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะคะ ที่ให้การติดตามตรีมาโดยตลอดนะคะมาถึงจุดนี้มาถึงตรงนี้ตรีก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ยังมีคลิปต่อไปนะคะ ติดตามต่อได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ